ครับผมอ่าอันนี้กับการ ไอ้แคร่งานแคร่ไม้ไผ่เนาะ แคร่ไม้ไผ่นี่มันเป็นงานที่ว่าอมตะนะผมว่านะ เป็นแค่ที่ว่าเป็นงานที่ว่าอยู่กันตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายแล้วมั้ง สมัยอ่าอ่าบ้านบางระจันผมก็เห็นเป็นแคร่เป็นทรงอย่างเงี้ยนะ แคร่ไม้ไผ่นี่นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแคร่อยู่เหมือนเดิมรูปทรงก็เหมือนเดิมก็ไม่เป็นบางงานบางชิ้นบางอันบางตัวบางอย่างก็เป็นอมตะเนาะ เพราะอย่างแคร่ตัวเนี้ยเป็นแค่งานธรรมดานะไม่ได้ ขูดผิวไม่ได้ป้องกันมอดไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับผม เนี่ยเราเราก็ขาย ทำน่าจะทำผ่านมือผมไปน่าน่าจะเกินหมื่นตัวแล้วมั้งครับเนี่ยแค่แค่แค่อย่างเงี้ยนะ ทำส่งให้กับพี่ๆไป พี่ๆคนนั้นมาคนนี้มาอย่างเงี้ย บางท่านก็บอกว่าอยากได้แบบ อ่าแช่ป้องกันมอดเราก็ทำให้นะอันนี้อันนี้ตัวนี้ไม่ได้ป้องกันนะครับ แต่ว่าตัวติดตัวตัวเหลืองๆเนี่ยอันอันนี้จะจะแช่น้ำยาป้องกันมอดครับผม อันนี้พี่ก็เอาเอาไว้เอาไว้ในบ้านเนาะ บางคนว่าเอออยากเอาไว้ในบ้านเอาไว้เก็บของ วางนั่นวางนี่อย่างเงี้ยโอ้รับน้ำหนักได้เยอะครับเนี่ย นั่งกินข้าวหกคนได้สบายเลยครับไม่ต้องกลัวมอดกินถ้าเราแช่ป้องกันมอดแล้วอะเนาะ อ่าแค่ที่ว่าเราป้องกันมอดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณตัวหนึ่งประมาณไอ้หกหก ห้าร้อยมั้ง ห้าร้อยหรือห้าซื้อไปสี่ร้อยห้าร้อยนี่แหละประมาณนี้แหละครับจำราคาไม่ค่อยได้เพราะเราทำอย่างเดียวไม่ค่อยได้ขายครับผม <laughs> ทำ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 เสร็จมาเอาพี่เขาเอามาเอาก็เอาไปอย่างเงี้ยเนาะ อ่าเป็นงานแคร่เนาะ งานแคร่งานหวายงานหวายก็รับทำอยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นงานหวายเนาะ อันนั้นก็รอส่งพรุ่งนี้แล้วครับ อันนั้นเป็นเก้าอี้เก้าอี้ตัวใหญ่ใหญ่ เก้าอี้ตัวเบ้อเริ่มเลยครับเอาสีทองเลย <laughs> สีที่พี่ๆคนชอบเนาะถ้าพี่ๆคนไหนชอบไอ้งานแคร่อย่างเงี้ยทำแคร่อยู่กับบ้านบ้านไม้เรามีไม้ไผ่ปลูกเองอย่างเงี้ยนะ นั่งนั่งทำแคร่แค่นี้ใช้ไม้ไผ่ไม่เยอะนะ ใช้ตัวนี้ใช้ไม้ไผ่ประมาณสักไม่เกินสามต้นนะครับประมาณสองต้นกว่าอย่างเงี้ยครับผมอันนี้แค่ตัวใหญ่นะประมาณเมตรหนึ่ง ความกว้างประมาณตัวเมตรคูณสองเมตรอย่างเงี้ยรวมทั้งซี่ทั้งพื้นทั้งคานอย่างเงี้ยนะสุดท้ายออกมาเราก็ต้องใช้ไม้อยู่สองสองชนิดเหมือนกัน แต่แบบนี้ลูกค้าก็ชอบเอาไปนอนเอาไปนอนนั่งนั่งต้นต้นลำไยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มันแพงหน่อยเอาไว้ตากแดดตากฝนก็เสียดายใช่ไหมเอาไว้ในร่มอย่างเงี้ยอันนี้ก็ตากแดดตากฝนไปเลยครับ อยู่กลางแจ้งไม่ไม่ต้องห่วงครับใช้งานก็ได้ได้ปีสองปีสามปีได้นะครับอยู่ที่การดูแลรักษาเนาะเพราะว่าปกติเราก็จะใช้ไม้เพคานใหญ่อย่างเงี้ยถ้าเป็นแช่ผมผมก็เป็นบ่อแช่ของผมอย่างเงี้ยแหละครับทำให้กับพี่ๆเนาะ จะเอาแช่แช่บอลิกบอแลกนั่นแหละครับ ตัวเนี้ยเนาะ เป็นบอลิกบอแลกแล้วก็แช่ไอ้ให้ลูกค้าไปเอาลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็ทำให้ครับผม อย่างนี้กับการ แค่แบบพี่แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องทาอะไรอะอย่างเงี้ย ทำมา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 ธรรมชาติเลยอย่างเงี้ย ก็อยู่ได้บางครั้งงาน organize อย่างเงี้ย งาน organize พี่เขาจัดงานสองสามวันอย่างเงี้ยได้แคร่อย่างนี้ไปนั่งก็โอเคนะ เป็นงานแคร่ที่ว่าไอ้ทำจากพวกไผ่ซางหม่นบ้างไผ่ซางนวลบ้างเงี้ยแล้วแต่ไม้อะไรก็ทำได้หมดนะครับผมงานแคร่นะ ไม้ทุกชนิดนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะแข็งแน่นและแข็งแรงนะครับผม พี่ๆคนไหนอยากได้ก็มา มาดูที่บ้านได้นะหนึ่งสี่ศูนย์ทับหนึ่ง หมู่ที่หกครับผมตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เนาะ เบอร์โทรผมก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด นะครับผม อ่าวันนี้มาไม่มีอะไรครับมีแต่แค่ไม้ไผ่ครับ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับนี่ดึกๆแล้วเนี่ยเออก็เพราะว่าจะพักงานก่อนแล้วครับผม